สาวใหญ่สตูลป่วยด้วยโรคประหลาด ขาบวมทั้งสองข้าง ต้องแบกติ่งเนื้อน้ำหนักกว่า ยี่สิบ กิโลกรัม วอนช่วยรักษาให้หายขาด ที่ตำบลกำแพง อำเภอละงู จังหวัดสตูล ทีมข่าวได้รับแจ้งจากชาวบ้านว่า ได้มีครอบครัวหนึ่งที่ป่วยด้วยโรคร้าย ต้องการความช่วยเหลือจากหลายฝ่ายที่เกี่ยวข้อง จึงเดินทางไปที่บ้านเลขที่ สามสิบเจ็ด หมู่ที่ หนึ่ง ตำบลกำแพง พบนางวราภรณ์เหล็มหา อายุ ห้าสิบเอ็ด ปี หากดูผิวเผินแทบไม่รู้ว่ามีอาการผิดปกติของร่างกาย โดยเจ้าตัวบอกว่า ตนเองที่ป่วยเป็นโรคบวมน้ำเหลือง
ตอนแรกเราเคยไปรักษาแล้วนะ
โดยช่วงท่อนล่างของร่างกายตั้งแต่โคนขาอ่อน
ผ่าตัดมาแล้วหนึ่งครั้ง
ไปจนถึงหลังเท้า มีอาการบวมน้ำเหลือง ติ่งเนื้อที่บวมออกมาข้างขาอ่อนที่มีขนาดใหญ่กว่าลูกฟุตบอล ทำให้นางวราภรณ์ไม่สามารถสวมกางเกงชั้นในได้
โรคบวมน้ำเหลืองอะค่ะ
เป็นมานานหรือยังคะ
ก็เป็นเป็นมานานแล้วค่ะ
แล้วมันเคยเคยรักษาบ้างไหม
เคยรักษามีคนช่วยมาแล้ว แต่ว่าต้องรักษาต่อเนื่อง
รักษาตั้งแต่นู้นแหละตั้งแต่เริ่มเป็นนู้นแหละรักษาจนถึง
รักษาไม่ รักษาไม่ต่อเนื่องนี่มันก็จะกลับขึ้นมาอีก เราต้องการอยากหาย คือถ้าได้ผ่าตัดมันก็ ก็ดีอ่ะ ดีขึ้นอ่ะ
อืม
เพราะว่าตอนนี้เดินก็ลำบากมาก เดินไปหน้าแต่ว่ามันมันจะกลับ ดึงมาข้างหลังอย่างเดียว
ใช้ชีวิตลำบากมากไหม
มาก
อืม
ไปเข้าห้องน้ำก็ ลำบากเหมือนกัน
ขึ้นเตียง
ขึ้นเตียงก็ติด ขาก่อนถึงจะ ขึ้นได้
เดินเหินเป็นไงบ้างคะ
เดินก็ลำบาก เวลาเดิน ผ่านสิ่งของถ้าจะข้ามนี่ก็ยังสะดุดเลย เพราะว่ามันข้ามไม่ถึงข้ามไม่พ้นน่ะ
อืมยกขาไม่ขึ้นเหรอคะ
ขาไม่ขึ้น
โดยนางวราภรณ์และครอบครัวยอมรับว่าเคยเป็นคนไข้ของพระบรมเมื่อประมาณปี พอศ. สองพันห้าร้อยสี่สิบ ได้รับการผ่าตัดแล้ว สี่ถึงห้า ครั้งในขณะนั้น คิดว่าตัวเองหายแล้วจึงขาดการติดต่อกลับไปอยากให้คนอื่นที่อาการหนักกว่าได้เข้ารับการรักษาบ้าง
ที่ไม่รักษาต่อเนื่องเพราะว่าเราเราไม่มีตังค์
ในช่วงนั้นจึงแต่งงานและมีลูก ไม่คิดว่าอาการจะกลับมาเป็นอีก อาการเริ่มเป็นที่หัวเข่าข้างเดียวก่อนจะลามไปอีกข้าง ตอนนี้ก็เริ่มเป็นแผลต้องใช้ผ้าก๊อซพันไว้ และต่อมามีคนยื่นมือเข้ามาช่วยเหลือเมื่อ สี่ถึงห้า ปีก่อน ด้วยเงินบริจาค สามแสน บาทจากบิณฑ์บรรลือฤทธิ์ ได้ขึ้นไปกรุงเทพพร้อมครอบครัวขึ้นไปอยู่ที่นั่น เพื่อตั้งใจว่าเงินที่ได้มาจะรักษาแบบขันชาน็อต รักษา เจ็ด วัน หนึ่งหมื่นสองพัน บาท คือทำให้แผลที่บวมแห้งถึงจะผ่าตัดได้ เหมือนรีดน้ำให้หมดจนแผลเหี่ยวถึงจะผ่าตัดได้ สรุปหมดไปเป็นแสนกับการทำขันชาน็อต สุดท้ายเงินหมดก่อนไม่ได้ผ่าตัด แม้ครอบครัวตนพ่อแม่ลูกจะช่วยกันทำขนมขายตอนอยู่กรุงเทพ แต่ก็ไม่พอกิน ลูกก็ย้ายไปเรียนที่โน่น อีกทั้งโควิดระบาดทำให้ต้องกลับมาบ้าน ขาดการรักษาต่อเนื่องเพราะเงินไม่มี อาการก็กำเริบขึ้นมาอีกครั้ง ประจวบเหมาะตรงกับโรคโควิดระบาดจะรักษาก็ไปไม่ได้ บ้านก็ต้องเช่าข้าวก็ต้องซื้อ เลยตัดสินใจกลับบ้านที่จังหวัดสตูล ด้านนางยะหยาดือราแมอายุ สี่สิบแปด ปีผู้เป็นสามียอมรับว่า ตนให้กำลังใจภรรยาได้เพียงแค่อยู่ใกล้ๆให้เขาอุ่นใจ ไม่มีคำหวานปลอบเหมือนคนอื่นนอกจากการกระทำ อยากเห็นเขาหายจากโรคร้ายนี้ และมีชีวิตกลับมาเหมือนคนปกติทั่วไป
ก็สงสารแล้วถึงไม่ไปไหนอะครับ อยู่กับเขาตลอดไง
เป็นไงบ้างเราเห็นเขาใช้ชีวิตเป็นไงบ้างคะ
ยากลำบาก ได้เห็นตลอด ตอนที่ไปรักษาก็ไปอยู่ด้วยกันตลอดไปทั้งครอบครัวเลยไปอยู่ที่นู่นเลยว่าให้กำลังใจกันเนาะ แต่ว่าค่ารักษามันมันจะสูงนิดนึงอะครับเพราะโรคนี้เป็นโรคเฉพาะอะครับระบบต่อมน้ำเหลือง บกพร่อง
อืม
ซึ่งไม่ค่อยมีเท่าไหร่ในประเทศไทยที่ว่าเป็นโรคแบบนี้ครับมีไม่เยอะแต่ว่าก็มีนะที่รักษาที่ที่อาจารย์รักษาที่ ก็มีอยู่นะ ว่าเป็นโรคที่ว่า อะไรเขาเรียกมันแปลก
อืม
ไม่ไม่มียาไม่มียารักษานะ
เราให้กำลังใจเขายังไงคะ
ก็อยู่ด้วยกันอย่างนี้แหละครับ ก็พาไปรักษาก็ไปอยู่จนไปเฝ้าไปตลอดครับ
ได้พูด
จนหมอสนิทเลยที่นู่น
อยากให้เขาหาย แต่ไม่รู้จะทำยังไง
อืม
หาหมอจน
อืม
ตั้งแต่เริ่มเป็นนู้นเลย
เขาเป็นมานานหรือยังคะอาจารย์เป็นตั้งแต่เด็ก
ค่ะ เขาก็เรียนอยู่มหนึ่งไง
อืมอาการหนักกันหรอคะ
ไม่ตอนแรกไม่หนักนี่แหละ มะ ก็หมดสมบัติเลย
อืมก็มารักษาน้อง อืมแล้วตอนนี้เราก็ญาติพี่น้องก็ดูแลกัน
ใช่ ช่วยๆกันแบบนั้น
อืม
ส่วนมากจะเป็นฉันเอง คนอื่นไม่มี
ขณะนี้นางวราภรณ์เดินเหินไม่เหมือนคนอื่น เหนื่อยง่าย ต้องเดินลากขา ยกขาไม่ขึ้น หากมีสิ่งกีดขวางเดินได้แค่ระยะสั้นๆเท่านั้น อยากให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องวอนให้การช่วยเหลือ รักษาตนให้หายขาด ตนไม่อยากป่วยเป็นโรคนี้อีกแล้ว หากไม่หายป่วยก็ขอให้อาการดีกว่านี้ เอาติ่งเนื้อก้อนใหญ่ที่ห้อยนี้ออกให้ตนด้วย หากท่านใดมีกำลังอยากช่วยเหลือสามารถบริจาคได้ที่เลขบัญชี ธนาคารกสิกรไทยสาขาบิ๊กซีตรัง หนึ่งศูนย์แปด แปดหกหก สามหกสองศูนย์ ชื่อบัญชีนางสาววราภรณ์เหล็มหา อย่าลืมกดติดตามส่องใต้นิวทุกช่องทางแล้วคุณจะไม่พลาดข่าวสารจังหวัดสตูล ส่องใต้นิวรายงาน